สวัสดีทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ทราบข่าวว่ามีพระธุดงค์เดินเดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วมาพักอยู่ที่กระท่อมแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปสนทนากับหลวงปู่พระธุดงค์ให้เลขแม่นมากๆนะครับงวดที่แล้วได้ ห้าสี่สี่กับแปดเก้านะครับ ก็จะไปขอหลวงปู่ขอแต่ขออนุญาตถ่ายทำหลวงปู่เอาเฉพาะเสียงใน เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวท่านไม่อยากให้ถ่ายหรอกแต่ว่าขอขอเพื่อแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเพื่อมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปสนทนากับหลวงปู่แล้วก็หลวงปู่หูท่านไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทราบข่าวว่าหลวงปู่พักอยู่ที่กระท่อมนี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูโดยพร้อมกันเลยนะครับ
ฉันนั่งทั้งในดูนี่นะ
จ้ะ
เอออะไรมันขัดข้องอะไรบ้างเนี่ยมันไอ้หลักกิโลให้หรือเจ้าที่เขาให้หรือเทวดาให้ แต่ว่าจะเทศให้ฟังก็ได้เทวดาไม่มี
อืม
มีไม่เห็นตัวตัวไม่เห็นตนเออเทวดาโกงมีเทวดาไม่โกงก็มีมันมีหลายพวกเทวดาหลายสำนัก
ครับ
สำนักของพราหมณ์ก็มีสำนักของเทวดาของพุทธก็มีมันเข้ากันหรือยังเทวดาไม่มียกศาลภูมิก็ยกเอาไปไหว้ก้อนหินก็อย่างนั้นเนี่ยมันแล้วแต่คนเชื่อจะซื้อของโต๊ะเครื่องมือแพทย์ให้เนี่ยฉันจะเอามาถ่ายฉันเลยช่องแปดช่องเก้ามีแค่กี่ช่องเอามาถ่ายเลยใช่แบบนี้ฉันชอบแบบนี้
จ้ะ
ช่วยยากคนจนด้วยฉันสร้างคนไม่สร้างวัด
จ้ะ
ฉันสร้างคนคนเดินนี่ตกงานคนไม่มีงานทำคนอดอยากหลายเยอะแยะไม่มีจะไปยืนอยู่แล้วรถวันหนึ่งขี่จอไปหาเงินทองกันเนี่ยฉันสร้างคนไม่ได้สร้างวัดสร้างวัดสร้างทำไมไม่มีพระอยู่เงินโยนโยมไปฝังไว้เต็มหมดเลยดูเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทแต่งอย่างสวยเลยวัดแต่ไม่มีคนอยู่มีองค์เดียว
จ้ะ
อยู่สองไม่ได้แย่งกันเป็นเจ้าอำนาจเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนั้น
ครับ
เออมันเป็นอย่างนั้นเห็นไหมในโทรศัพท์จักอะไรดังกันพระดึงถือหนอกน้ำมุงน้ำมนต์พระพุทธเจ้าไม่มีการรดน้ำมนต์ไม่มี
ครับ
เออท่านไม่มีเลยเออนี่มันมีอย่างนี้นะเขาเรียกกิเลสนะอันนี้ก็ราชการมีซีดงอ่ามีซีผู้ใหญ่ราชการผู้ใหญ่เป็นตัวตัวใหญ่ทีนี้พระก็มีกิเลสตัวใหญ่มันก็รวมกันเขาก็ก็ดึงประชาชนเข้ามาได้ก็ดังกันได้เงินเยอะดิได้ก็แบ่งกันเนี่ย
ครับ
เห็นมันเขาจับกันนั่นดูที่นั่นไอ้สูงสวรให้กินวัดเห็นไหมล่ะเขาว่าเห็นไหมนั่นแหละเห็นไหมนั่นแหละแล้วซื่อเฉย
ครับ
เนาะ
รถไม่รถไม่ออก
จ้ะจ้ะ
นั่นออกมาแล้วนะ
เลขตรงกับเลขหลวงปู่เลย
รถ
ออกงวดที่แล้ว
ฮะ
ออกงวดที่แล้ว
นั่นแหละ
คนมีบุญ
นี่
งวด
รถเนี่ยถ้าเราเจิมปั๊บเนี่ยมันมีแม่ยานางนะแม่ยานางมันก็มีธาตุทั้งสี่รถมีธาตุสี่มีหูมีตามีหูมีตาพร้อมสว่างอะไรเนี่ยมันก็เราธาตุทั้งสี่นะถ้าเรา อาทิตย์หนึ่งหรือสิบห้าวันอย่างนี้เรา ส่งน้ำให้มันอาบน้ำมาแล้วขีดตรงนั้นให้มัน เดี๋ยวมันก็ให้พรเราให้โชคเราสำคัญเราขึ้นไปแบบ ถลุนทลายไปไม่รู้อะไร ใส่เสี้ยไปก็ไม่เสี้ยมาให้โชคเสี้ยก็ให้เรียกอยู่วิ่งหาแต่เรียกแต่เบอร์กันออกตามหลังก็มี
จ้ะ
นั่นแหละคนมันมีดวง มันต้องไปวิ่งไกล อยู่ใกล้เจ้าของมันหาตีไก่นั่นหลัง โอ้ยหาเลขออกกับหลังของนะ ไอ้รถเหมือนกันถ้าเจอปั๊บออกปุ๊บ
จ้ะ
เออ ไม่หนึ่งสองก็ ต้องงวดหนึ่งแปะเอาเลยเลยไม่สองกับสามอ่ะ แต่เคยเจอมาเยอะ เจอมาเป็นยังไง
ครับ อันนี้เลขหลวงปู่
ฉันไม่เคยเขียนมีกระดาษแต่เขาให้มาเหมือนเนี่ยโยมก็ให้
อ๋อ
ฉันไม่เคยมีปากกามาเขียนลองๆอะไรกับเขา
จ้ะ หลวงปู่บ่เคยมีปากกากระดาษ
อืม
มันไม่ยากดอกโยมเอาโยมเอาปั๊บเนี่ย
ตัวเลขเนาะ
โยมจะหาไม่คือไม่แปลรวมกันเข้าเนี่ยไม่คือไม่แปลคือหาหมู่มาช่วยกันเนี่ยมันไม่ยาก นิดเดียว อืม นิดเดียว
แค่แค่นี้อีกเลขไม่เยอะนะ
ไม่ยาก
เด็กไม่เยอะ
มาคนไหนจะช่วยกันมา
เยอะอ่า
แล้วก็
เออถูก
ไม่เยอะ
หลวงปู่จ้ะจ้ะ
เรามาทำบุญร่วมกันมา
ครับ
หลวงหลวงปู่อยากได้
เหนื่อยสบายเลย
ครับลุง
โซลาร์เซลล์สิบสองต้น
แล้วถ้าคันให้เขาไปแล้วก็ไม่มาเราเลยผิดเราก็ว่ามาถูกเราก็ว่าดี
ถ้าถูก ถ้าถูกก็รวมบุญกับหลวงปู่หรือ เอฟ ซีลงซื้อให้ลง
นี่นี่เลยมาให้แค่นี้เอง
ร่วมบุญกับหลวงปู่เด้อหลวงปู่อยากได้โซลาร์เซลล์สิบสองต้น
ให้แค่นั้นเอง
ให้แสงสว่างในวัดนะครับ
แต่ไม่ให้ถ่ายมาถ่ายแต่มาไม่ได้เด้อแต่มาไม่เอา
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ครับอ่า แต่เราไทยตัวเลขให้นะครับ
อ๋อ
เอาเสียงหลวงปู่
เบอร์โทร
ฮะ
เบอร์โทร
ครับ
เรียกตัวแล้วก็รู้อยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวติดต่อทางแอดมินนี่แหละ
นี่หาแต่ยากันเลยเขาก็รู้หมด
ครับ
อืมติดต่อทางแอดมิ
นะถ้าถูกก็แอดมิน
ไม่ยากหรอก
นถ้าถูก
ประสานให้นะครับก็เรื่องบุญเราก็
ไม่ยาก ถ้าให้เรียกโทษพวกเธอไปเนี่ย ฉันก็ไม่อยากให้หรอกเพราะว่าเอาไปไปปล่อยกัน
อืม
อ๋อ
ไปต่อ
ปล่อยไม่ได้
ไม่ต้อง
กันฉัน
เดี๋ยวปล่อย
ไม่
ไม่อยากให้
เดียว
ต้องเอาเออไม่ต้องเอา
เนี่ยเนี่ย เรียกโทษฉันเยอะแยะเนี่ย
ถ้าปล่อยหลวงปู่เดี๋ยวก็
เนี่ย
อืม
แล้วที่กดได้ดูเนี่ย
ครับหลวงปู่ไม่
มันเป็น หมดเยอะแยะเลยไม่มี
แสดงว่า แสดงว่าแต่ก่อนหลวงปู่
จะไม่อยากให้เพราะอะไร
แสดงว่าหลวงปู่ให้เลข
มันไหลมันฝีไปทั่วไม่อยากให้
ถูกบ่อยไหมแต่ก่อน
ครับ
พูดตามหลัก
อืมแสดงว่าหลวงปู่ให้เลขถูก
ไปสอนต้องไปล่าม
คือว่าฉันอยู่ในโลกโลกธรรม
บ่อยแต่ก่อน
ไปล่ามให้พี่ทัน
พวกเธออยู่ในในฝ่ายโลกอะ
อืม
มันกระเดือกกระดากอยู่ไม่อยากให้
จ้ะ
ถ้าถูกไม่ไม่ยากหรอกฉันว่าไม่ยากเลย
จ้ะ
มันก็ยาก
ครับ
เออมันอยู่กับเธอ
อืม
ฉันไม่เกี่ยว เธอถูกตามคำพูดไปวัดเลย ไปถึงจะยากอะไรก็ไปถึงอำเภอหนองบุญมาก ตำบลหนองหัวแร่อำเภอหนองบุญมากโคราชสีมาเนี่ยวัดบุกระโทกเนี่ยเขาก็รู้
จ้ะ จ้ะ
วัดบัวกระโทกอ๋อ
เออแล้วก็เขาก็จะบอกหลวงพ่อนะเขามาหลวงพ่อคำเนี่ยเขาก็บอกแค่นี้
วัดวัด จ้ะวัดบัว
อ๋อ
โทรหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไปรับ
กระโทก จ้ะจ้ะ
แค่นั้นเอง
ครับ
ไม่ยากหรอก <laughs>
จ้ะ
ครับอ๋อยากขอให้ถูก
เขาเรียกโทษเรียกโทษเธอแม่เขาอีกมั่วเลยของใครมาเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ขอเขามาปูแน่ เออมันเลยฝีไป
จ้ะ
เราก็เลยไม่ถูก
จ้ะ
เนี่ยเอาพูดตาม มันไม่มีพาเวทมาเนี่ยอยู่ในป่า มีแต่
หลวงปู่
เสียงนกเสียงกามาแสดงออกมาเนี่ย
เดินมานานหรือยังหลวงปู่ เดินจากวัด
ให้โยมฟัง
นานหรือยังหลวงปู่เดินเดินเดินธุดงค์มานานยัง
ฮะ
อ่า
หลวงปู่เดินธุดงค์มานานยัง
ดังพูดดังๆอาตมาไม่ว่าหรอก
อ่ะ
ครับ
ผมไม่ได้ยินหูไม่ได้
อ่ะไก่สอนแล้ว
ท่าน
หลวงพ่อเดินธุดงค์มานานแล้วบอก
โอ้ย เดี๋ยวมาสมัยนายแล้วบวชสองครั้งอ่ะ เออ
ตั้งแต่
เดินแต่อายุ มันเป็นเนี่ยหรือว่าเดินลงมาแต่อายุยี่สิบกว่าปีมาแล้ว แต่อายุหนูนะ
ครับตอนนี้หลวงพ่ออายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เออ เดินตะดงป่าสายหลวง หลวงพ่อมั่นเกิดก่อนอาตมาเนาะคนละรุ่น
โอ้หลวงปู่มา อืม
หลวงปู่หลวงพ่อผมเอิ้นแต่หลวงพ่อนะ
อาตมาก็รุ่นเหรียญรุ่นเหรียญเขานี่มาแบบสายนี่
ผมเรียกแต่หลวงพ่อ
เออก็มาปฏิบัติสาย
เออหลวงพ่ออ่ะ
มหานิกายเนี่ยบัตรบัตรธรรมยุทธ์
ครับพระธรรมยุทธ์
การปฏิบัติไม่เกี่ยวกันหรอกจะชื่อมหานิกายธรรมยุทธ์แล้วแต่ใครจะทำได้
อืม
ดีหมด ศาสตราจารย์องค์เดียวกัน นะ
หลวงพ่อเดินธุดงค์แถวไหนบ้างครับเดินธุดงค์
นะ
เดินเดินแถวไหนมั่ง
โอ้
เดินมา
เดินไปทั่วประเทศ
ยไม่ต้องถามหรอก
ไป
แล้ว
รู้รู้หมด
ทั่วเลย อืม
ต้องหลอกหลอกเล็กไหลอะไรก็โกหกกันฝั่งลงฝั่งเล่าวเวียงจอกเวียงจันทร์เวียงกอดเวียงกลมวนไปสัมเพชรไปนี่กินวนเข้ามาเมืองเมืองก็ใส่จอนี่เนี่ยวนเข้าเลยเนี่ย เออ ถ้าพูดแล้วคุณอย่าไปเชื่ออาตมาเพราะว่าตัวคุณไม่เห็น
ครับ
แต่เทวดาก็เห็นอยู่
จ้ะ
พูดออกไปเนี่ย ใครก็จะไปเชื่อหลวงพ่อทำไม่ได้หลวงพ่อทำไม่ได้ไหมเอาละทีนี้ เออ ถามไปทั่วทีนี้
ครับ
มนุษย์ถาม
อืม
หลวงพ่อทำมันได้ไหม อย่างนั้นอย่างนี้นะถามไปก็เราคาเพราะว่าไม่อยากดังแบบนั้น ไม่ให้เขาพูดเราอยู่เงียบของเราดีกว่า
ครับดีแล้วหลวงปู่อันนี้คือโปรด
เพราะว่าให้โยมไปบอกว่า
อันนี้โปรดญาติโยมเนาะหลวงปู่ในเลขเนี่ย
คนไหนคนไหนต้องการ จะเสี่ยงวาสนาดวงของเราแต่ปางชาติก่อนเราฝากไว้ไหมอะไรไหมเนี่ย พาพามาหาอาตมาจะขอไฟสิบสองดวง เออ แค่นั้นเองมีอะไร
ครับ
เออไม่ได้ไปไม่ใช่ไปไปหานางขอทานไปเดินถดงไปหาขอเงินเขาอาตมาไม่ทำ
ครบ อืม
อาตมาทำทางถูกต้องแล้ว นะไม่ไม่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่เอายศก็ไม่เอาอะไรไม่เอาเอาความดีพอแค่นั้นเองไม่เอาอะไร
ครับ
เออช่วยช่วย มนุษย์ปนาไป เขามาขอก็ให้เขาไป เออ เขาก็เป็นทุกข์ เราผู้เปิดทางให้เขาเราเป็นผู้แนะเฉยๆเราไม่ได้เป็น ไม่ใช่พระเทวดาเราก็แนะให้เฉยๆเราจะเราจะบอกตัวเราอย่างนั้นไม่ได้อุจจริตพูดไม่เอาไม่เอา มันเกิดของมันเอง
อ่ะให้หลวงปู่ให้พร เอฟ ซี หน่อยให้ F ให้พรหน่อย
อันนี้เปิดเสียงกันเปิดเสียงอาตมาด้วยไหม
ครับเสียงอยู่ครับเอาหลวงปู่ให้พรหน่อย
ได้ไหมเปิดเสียงอาตมาด้วยสิ
ครับ
ครับ
โอ้ยพาเปิดเสียงแล้ว
เอาเอาแกสอนบอกหลวงปู่
ฮะ
ไว้เราให้พร
หลวงปู่
ไม่
โยมหน่อย
อย่าไปหาอย่าไปหาปล่อยแล้วไม่ดีหรอก
ให้พร
อ๋อไม่
อาตมาไม่เอา
ไม่
หลวงพ่อให้พรนะครับ
คน คนมาขอ
ให้พรโยม
ขอถ่ายหลายคนไปนั่ง